รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
โหพื้นที่ใหญ่มากเลยค่ะพี่ฝ้าย
ค่ะ
คนละเรื่องกับบ้านสวนคุณตาเลยถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
ที่นี่กี่ไร่คะ
ประมาณสามสิบสามไร่ค่ะ
สามสิบสามไร่
ใช่
หนูลองลองฟางขอลองตักหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ ตืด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 อย่างนี้ ต้องใช้เยอะไหมคะ
เยอะครับ
กี่กี่กระสอบคะ
เอ่อถ้าทำเป็นบ่อวงก็จะประมาณสักสิบกระสอบ
อุ้ยไปแล้วค่ะ <laughs> สิบกระสอบเลยเหรอ
ใช่ครับ
โห
เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวไปแล้ว เป็นเหมือนว่าเออมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกบังคับมาทำ
อืม อืม
กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็จะคุ้นชินไป มันก็จะได้สัมผัสแบบนี้ไปเรื่อยๆ
จากพื้นที่ขนาดเล็กใจกลางเมืองอย่างสวนผักบ้านคุณตามูลนิธิศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนาที่คุณฝ้ายและครอบครัวเป็นผู้ดูแล ได้โจทย์ใหม่กับการพัฒนาพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นป่ากลางเมือง และชุมชนที่ทุกคนสามารถพึ่งพิงในชื่อชุมชนนิเวศสันติวนา โอ้พื้นที่ใหญ่มากเลยค่ะพี่ฝ้าย
ค่ะ
คนละเรื่องกับบ้านสวนคุณตาเลยถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่
แล้วฟังได้ยินชื่อนี้ก็สนใจเลยชุมชนนิเวศสันติวนาคืออะไรคะ
อือฮึ จริงๆต้องพูดย้อนกลับไปนิดนึงว่าจริงๆพื้นที่เดิมตรงนี้ค่ะ เจ้าของพื้นที่คือเป็นของมูลนิธิอุสุรินทร์เพื่อการศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนเจ้าของคนที่บริหารโรงเรียนมาแตในเครือโรงเรียนมาแตแหละ
ค่ะ
แล้วก็เดิมเนี่ยทางเจ้าของพื้นที่เนี่ยค่ะก็คือ เหมือนจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นลักษณะของพื้นที่ที่ได้เข้ามาสงบจิตใจฝึกปฏิบัติทางศาสนาคริสต์นะคะ
อืม
ทีนี้พอทางเจ้าของพื้นที่กับทางมูลนิธิศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนาของเราเนี่ยค่ะเอ่อรู้จักกันแล้วก็เป็นเหมือนมีวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันที่อยากจะรักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้กลายเป็นเหมือนพื้นที่ป่าในเมือง พื้นที่สีเขียว แล้วก็เป็นพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ยค่ะเราก็เลยได้เข้ามาช่วยบูรณะจัดการพื้นที่โดยการเอาเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะเกษตรยั่งยืน แล้วก็เรื่องของเอ่อเรื่องของพลังงานนะคะเรื่องของการฝึกปฏิบัติเอ่ออบรมต่างๆ แล้วก็เรื่องของการพึ่งพาตนเองเนี่ยเข้ามาสู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะจริงๆเดิมมันชื่อว่าสันติวนาทีนี้เราก็เพิ่มเข้าไปชื่อว่าชุมชนนิเวศสันติวนาเพราะว่าเราอยากจะรักษาความเป็นนิเวศ ความเป็นดินน้ำป่าไว้ในพื้นที่ แล้วก็ความเป็นชุมชนเนี่ยคือว่าอยากให้มีการเกิดเครือข่าย เกิดการเป็นแบบเอ่อรวมกลุ่มกัน หรือเป็นเครือข่ายเป็นขยายวงกว้างเป็นลักษณะของชุมชนที่ได้เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นชุมชนนิเวศสันติวนาค่ะ
โอ้ยเขากำลังทำอะไรกันคะพี่ฝ้าย
ค่ะ เอาพวกจอกแหนขึ้นมาจากบ่อเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำปุ๋ยเป็นกิจกรรมที่แบบต้องทำทุกวันของใช่ใช่เพราะจะเอาปุ๋ยไป้ใช้ในพวกแปลงผักในอะไรด้วย
อ่า โอ้ทำทุกวันเลยใช่ไหมคะ โอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จะมีน้องอุ้ย
โอ้ย สวัสดีค่ะทำไหวก่อน
ไม้ไม้
จะมีวิทย์นะคะวิทย์หลุยน้องเพน
โอ้ วิทย์หลุย
ค่ะ
เพนใช่ไหมคะ
วิทย์หลุยนี่คือเป็นเจ้าที่ที่สันติวนาก็คือนอนที่นี่เลยนะคะแล้วก็น้องเพนนี่ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในชุมชนนิเวศสันติวนาเหมือนกันแต่เป็นรูปแบบของอาสาสมัครที่ไปกับ
อืม
ก็มาแบบ
อืมมาช่วยใช่ไหมคะ
ทำงานมาใช้แรงงานเลยแหละ
เออใช้แรงงานใช่ไหมคะ
เออ
โดยเฉพาะ
ใช้แรงงาน พื้นที่จริงๆทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ประมาณสักสามสิบสามไร่ค่ะแล้วก็เดิมพื้นที่ตรงนี้จะลักษณะเป็นพื้นที่มีต้นไม้ใหญ่ซะเยอะนะคะแล้วก็เป็นบ่อน้ำมีแหล่งบ่อน้ำใหญ่ๆมีอยู่ สองสาม แหล่งนะคะ
เรียกว่าคือระบบนิเวศที่มันยังเป็นอยู่เนี่ยเราก็ไม่ไปรบกวนเขาเราใช้พื้นที่ในส่วนของเราโดยไม่เบียดเบียนกัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็พยายามใช้ทรัพยากรอะไรที่มีอยู่
ค่ะ
หมุนเวียนอยู่ในพื้นที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
อย่างตัวนี้ แหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาไปทำปุ๋ย
เอาไปทำปุ๋ย
ถูกไหมคะ หนักไหมคะ หนูลอง
ได้อยู่
ลองฟังขอลองตักหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
พี่บอกโอ้ยดีเลยค่ะมาเปลี่ยนเนาะ อ่า ตืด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  อย่างนี้ ต้องใช้เยอะไหมคะ
เยอะครับ
กี่กี่กระสอบคะ
เอ่อถ้าทำเป็นบ่อวงก็จะประมาณสักสิบกระสอบ
อุ้ยไปแล้วค่ะ <laughs> สิบกระสอบเลยเหรอ
ใช่ครับ
โห
แต่ละวันหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำหนึ่งบ่ออะไรมันก็คือต้องเยอะมากๆเพราะว่าเราก็จะเอาปุ๋ยนี่แหละกลับไปใช้ในการปลูกผัก
อ๋อ โอ้เรามาถึงที่ทำปุ๋ยใช่ไหมคะ
โอเค ค่ะ ใช่ใช่
เป็นปุ๋ยของที่นี่ที่เรียกว่าปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองใช่ไหม่
ปุ๋ยหมัก ใช
อ๋อมีมีโค้ดคอยกระซิบกระซิบ
คะใช่ <laughs> ไม่กลับกอง
ปุ๋ยหมักไปไม่กับกอง
บอกไว้แบบไม่กลับกองใช่ไหมคะโอ้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ไม่กลับกองใช่ใช่ ก็จะมีใบไม้แห้งค่ะ
ใบไม้แห้ง
แล้วก็จอก แล้วก็ขี้วัว
อ๋อใส่เหมือนเป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นเลย
เป็นชั้นๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ไล่กันไป
อ๋อแล้วตัวใบไม้แห้งที่ใช้เยอะไหมคะ
ประมาณสองเข่งค่ะชั้นหนึ่งประมาณค่ะ
สองเคงอ่ะอันนี้เคงหนึ่งละ
จะกะกะดูอ่า
อ่า
อะไรที่เออ
เขี่ยอ่าจะมี
อันนี้หนึ่งกระบุง
ค่ะ ใช่
หนึ่งเข่ง
แล้วก็มีอีกเข่งหนึ่งปู ค่ะ
แล้วอันต่อมาเป็นจอกใช่ไหมคะจอกนี่กี่
ต่อมาเป็น จอกค่ะ
กี่กระบุงคะ
ก็ประมาณ สองถึงสี่กับสี่กับสี่เข่งเนี่ยค่ะ
สี่เข่งเลยเหรอคะ
หรือว่ากะให้มันหนาประมาณสักยี่สิบเซนนะคะ
อ๋อ
ใช่
ซึ่งเราอ่ะที่เนี่ยมีจอกเยอะเราก็ใช้จอก
ใช่ มีจอกผักตบ
ใช่
ค่ะ
ชวาเยอะ
ไหมคะ อ๋อ
จอกมันจะมีพวกฟอสฟอรัสใช่ไหมพี่ฝ้าย
อืมใช่ใช่ธาตุอาหาร
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอาถามคำใบ้ตลอดเลย
ธาตุอาหาร เออ
โอ้แล้วปุ๋ยจอกเนี่ยใช้เวลากี่วันคะถึงจะไปใส่พืชใส่สวนได้
ประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือนโอ
ซึ่งซึ่งระหว่างนั้นเราก็คือทุกสิบวันเนาะมาเติมน้ำเหมือนกับ
้ มาหยอดน้ำให้อีกทีเหรอคะ
หยอดน้ำลงไป ค่ะ เพราะมันข้างในมันจะร้อนมากเวลาที่เอามือเข้าไปดูมันจะโอ้ร้อนมาก
อ๋อมันเกิดการ
จะหมัก
ๆทำงานใช่ใช่ค่ะ
ทำงานกันในนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือที่
อัน
ที่ย่อยสลาย
ทำอุ้ย
นี้ใกล้ละ
แล้ว
อันนั้นใกล้แล้วค่ะใกล้ละยุบ
นี่มันยุบลงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่
แบบยุบไปมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้เกือบได้ละ
อ๋ออันนี้เกือบได้แล้ว
ค่ะ
โอ้
เหมือนอยากลองดูว่าแบบเราอยากจะรู้ว่าเอ้ยการเกษตรเป็นยังไงนะเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะ คืออยากคิดมานานละแล้วก็แบบไม่กล้าลอง แต่ว่าที่นี่เหมือนเป็นที่เราได้ลองทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่แบบว่าอยากจะลองดูหรือว่าแบบยังคิดอยู่กังวลอะไรเงี้ย คือเราก็กังวลตอนแรกว่าเอ้ยทำไปแล้วมันจะเหนื่อยไหมร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเวลาไหม แต่ว่าคือลองทำลองมาเลยอะลองมาทำดูว่ามันจะเป็นยังไง คือสัมผัสของจริง เหนื่อยจริง ร้อนจริง แล้วก็จะได้รู้ว่าเออของจริงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ประสบการณ์ที่เราได้มันก็เหมือนค่อยๆซึมซับเข้าไปว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ แล้วมันสำคัญกับชีวิตเรายังไง จากที่เราเคยทำงานแบบเดิมๆในออฟฟิศอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันพอมาเจอธรรมชาติอะมันอีกแบบนึงอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสมมติเป็นบ้านเนาะเราไม่มีผักตบเราไม่มีจอกเราใช้พวกเศษผักเศษอาหารในครัวเรือนแทนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็ช่วยกำจัดเศษขยะอินทรีย์เนาะในบ้านได้
อ่า ตรงนี้คืออะไรคะพี่ฝ้าย
ตรงนี้คือเอ่อวงบ่อกล้วยนะคะหรือ Banana Circle ก็คือใช้หลักการขือง Permaculture เข้ามาช่วยในการจัดสรรพื้นที่
อ ม
คือเดิมตรงนี้คือปลูกกล้วยอยู่แล้วในในสันติวนาเนี่ยค่ะปลูกกล้วยเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
แต่เข้ามาเราก็มาจัดสรรพื้นที่นิดนึงว่าตรงบริเวณที่เป็นกล้วยเนี่ยกอกล้วยเนี่ยค่ะเราก็มาทำให้เป็นลักษณะของวงกลมหรือรูปทรงโดนัท
อื
ความเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสักสองเมตรนะคะแล้วก็จะขุดหลุมตรงกลางนะคะลึกลงไปประมาณสักแปดสิบเซนติเมตร
ม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเราจะทำปุ๋ยก็คือเราสามารถทิ้งเศษใบไม้เศษกิ่งไม้เศษเกษตรอะไรต่างๆที่เหลือในในใช่ทั้งหมดเลยเนี่ยแหละกองทับถมกันลงมาตรงนี้แล้วก็เขาจะย่อยสลายไม่ถึงสองเดือนวงเอ่อปุ๋ยที่เราไปทำเมื่อเมื่อสักครู่นี้มันจะใช้เวลาสักประมาณสองเดือนเนาะอันนี้ประมาณสักไม่ถึงสองเดือนนะคะก็สามารถย่อยสลายได้แล้วก็
อยู่แถวๆนี้แหละใช่ไหมคะ ค่ะ อู้เร็วกว่าแบบนั้นเยอะเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าอะไรคะ
เร็วกว่า เพราะว่าตัวของเอ่อรากต้นกล้วยเนี่ยค่ะเขาจะมีจุลินทรีย์มีน้ำน้ำเลี้ยงของต้นกล้วยเนี่ยที่ดีมากที่เข้ามาช่วยในการย่อยสลายที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนหน่อกล้วยอ่ะ
อืม อ๋อ ฮอร์โมนหน่อกล้วย
ใช่พวกนั้นเนี่ยเขามาย่อยสลายค่ะแล้วก็ทำให้ตรงนี้ได้ย่อยสลายได้เร็วแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากล้วยต่างๆที่ปลูกในวงตรงนี้ค่ะจะค่อนข้างได้ผลผลิตที่งามเพราะว่าเขาก็ได้ปุ๋ยจากตรงนี้ด้วย
ค่ะ อื ม เกื้อหนุนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตัวนี้ช่วยย่อยปุ๋ยเขาก็จะได้ปุ๋ยไปเลี้ยงต้นเลี้ยงหน่อเขาอีก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วระหว่างระหว่างตรงต้นกล้วยเรายังสามารถปลูกพวกเอ่อพืชผักสวนครัวนะคะแบบ
อ๋อ ค่ะ
พริกกะเพราโหระพาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆปลูกตรงระหว่างต้นกล้วยได้
อ๋อ แซมไปได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็จะเป็นพืชพี่เลี้ยงดูแลกันในในหนึ่งวงก็คือได้ครบเลย
อา โอ้ได้ทั้งกล้วยได้ทั้งกะเพราได้ทั้งพริก
ค่ะ ใช่และผลผลิตก็จะงามด้วย
โอ้ อ้อ โอ้เราก็โกยโกยมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ตรงนี้ก็คือเป็นพวกเศษใบมงใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปได้หมดเลย
อา อืม พ่อสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
กำลังเช็คระบบแล้วก็จะเปิดใช้งานโซลาร์เซลล์ประจำวันอยู่
โอ้ เรียกว่าเทคโนโลยีมีเหมือนที่สวนผักบ้านคุณตาเลยใช่ไหมคะมาใช้ที่นี่
เหมือนกันมันก็เป็น
อันนี้คือ อันนี้คือโซลาร์เซลล์แบบไหนคะ
โซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งที่นี่เนี่ยจะมีสองระบบนะครับระบบที่หนึ่งก็คือระบบ
สองระบบ
standalone ซึ่งเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์สำหรับอาคารนี้มีอยู่สองระบบอย่างที่บอกก็คือระบบ
ค่ะ ที่มีแบตเตอรี่
ที่เป็นแบตเตอรี่ซึ่งเราก็ใช้สำหรับ โน้ตบุ๊กโปรเจคเตอร์พวกนี้พัดลมตรงนี้เสียบได้แล้วก็ระบบที่ไม่มีแบตเตอรี่ที่ต่อพ่วงกับสายส่งนะครับ
ค่ะ ทางนู้นใช่ไหมคะ
ตรงนั้น
อันนั้นเขาเหมาะกับการยังไงคะ
เราก็จะใช้ไฟไฟไฟในอาคาร
อ๋อ
ไฟในอาคารพัดลมอะไรต่างๆก็ใช้ได้หมดนะครับ
ค่ะ แสดงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้งานทำอะไรใช่ไหมคะจะได้เลือกติดตั้งถูก
ใช่ใช่ ใช่เราก็เราก็จะมีอยู่สองระบบนะครับ
แล้วในแปลงเกษตรเนี่ยค่ะ เราใช้เทคโนโลยีอะไรมาช่วยบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วในแปลงเกษตรส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบการให้น้ำ นะครับการให้น้ำส่วนใหืญ่มันก็จะเป็นเรื่องปั๊มน้ำเป็นส่วนใหญ่ก็คือสูบน้ำจากแหล่งน้ำแล้วก็จ่ายไปยังหัวจ่ายน้ำตามแปลงเกษตรต่างๆทีนี้ปั๊มน้ำเนี่ยมันมีอยู่สองชนิด
อ ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะมีปั๊มน้ำใช้กับโซลาร์เซลล์โดยตรงแล้วก็เลือกปั๊มน้ำที่ไฟไฟกระแสตรงที่จะปั๊ม ดี ซี
อ
อีกปั๊มอีกชนิดหืนึ่งก็คือถ้าเป็นปั๊ม
ม
เอ ซี ที่ก็ใช้อยู่ตามบ้านอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมีอินเวอร์เตอร์มีตัวแปลงไฟซึ่งเราก็พยายามทำ
อ๋อ
อย่างที่มันง่ายๆต้นทุนไม่แพงแล้วก็ ใช้งานได้จริง
ค่ะ
รวมทั้งเวลาคนที่เข้ามาเรียนรู้ในสันติวนาเนี่ยเวลาเห็นแล้วเขาสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ได้อย่าง
อื ม
ง่ายๆครับ
แสดงว่าข้างนอกเนี่ยก็มีเทคโนโลยีให้เราเดินดูทั่วทั้งแปลงทั้งสวนเลยใช่ไหมคะ
มีมีคือทุกจุด ทุกจุดของที่นี่ในระบบการให้น้ำสำหรับแปลงเกษตรเนี่ยเราใช้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
ค่ะ ได้ ถ้างั้นหนูขอให้คุณพ่อพาชมหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้าง
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ค่ะ <laughs> พ่อนำไปเลย
คือที่นี่นี่ เรา มีทรัพยากรเรื่องพลังงานหลักๆก็อยู่สองอย่างนะครับ
ค่ะ
ที่เราพยายามประยุกต์ใช้อยู่ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือแสงแดด อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ
จะเห็นว่าเรามีชีวมวลหรือไม้จำนวนมากนะครับแต่ชีวมวลเนี่ย
ค่ะ
เรากำลังจะเริ่มโครงการที่จะทำแต่ที่ที่เราติดตั้งไปแล้วก็คือระบบโซลาร์เซลล์เพื่อใช้เปลี่ยนแสงแดดเนี่ยเปลี่ยนแสงแดดมาเป็นไฟฟ้าใช่ใช่ก็คือเพื่อที่จะ
ค่ะ อันนี้ เป็นแนวยาวไปเลย
ลดการใช้ใช้ไฟฟ้าจากจากสายส่งให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ เรียกว่าประหยัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เป็นพลังงานทางเลือก
ครับ
ให้กับ คนในปัจจุบันด้วย
จริงๆแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ย มันเป็น ที่ปัจจุบันที่น่าจะส่งเสริมให้ ได้ติดตั้งใช้กันเพราะหนึ่งเนี่ยมันราคาถูกลงเยอะ
อืมโอ้เมื่อก่อนแพงมากค่ะพ่อ
นะครับที่ที่สำคัญ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันราคาถูกลงกว่าเป็นเป็น
จากหลักหมื่นเลยไหมคะพ่อ
หลายร้อยเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อน
ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นหลัก
อย่างวัตวัตหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยสัก ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยวัตหนึ่งราคาเกือบ สองถึงสามร้อย บาทเดี๋ยวนี้เหลือแค่ประมาณยี่สิบบาท
อืม โอ้ข้อดีของเขาคือข้อแรกที่เห็นได้ชัดคือประหยัด
นะครับ หนึ่งหนึ่งก็คือราคาถูก
ราคาถูกลงเยอะใช่ไหมคะ
อ่า แล้วอันที่สองจริงๆแล้วมันง่าย ก็คือระบบไม่ซับซ้อนนะครับระบบไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือ
ง่าย ค่ะ อืม
เอาแผงเนี่ยหันไปหาแสงแดดนะครับเสร็จแล้วมันก็จ่ายไฟมาเลย
ค่ะ
ทีนี้จ่ายไฟมาเลยเนี่ยถ้าเราใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นระบบ
อืม
ไฟฟ้ากระแสตรงหรือไฟฟ้า ดี ซี เนี่ยถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเช่นปั๊มน้ำเราไปปั๊ม
ค่ะ
ดี ซี ต่อตรงก็ทำงานเลย
อ๋อ
มันเหมือนกับสมัยเราเล่นตอนเด็กๆเราเล่นเอา
ค่ะ
หลอดถ่านไฟฉายมาต่อกับมอเตอร์
ค่ะ แล้วก็สว่างเลย
เรืออะไรพวกนี้
หมุนเลย
หลอดหลอดไฟนั่นก็อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นง่ายมันง่ายแต่ถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเป็นระบบ
อ๋อ ค่ะ
เครื่องไฟฟ้าตามบ้าน เอ ซี เป็น เอ ซี
ค่ะ
อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมานิดเดียวก็คือต้องมีอินเวอร์เตอร์
อืมมีอินเวอร์เตอร์มีแบตเตอรี่หน่อยมีอะไรว่าไป
อินเวอร์เตอร์สำหรับแปลงไฟ ครับทีนี้ มันจะยากตรงที่เราต้องมีความรู้ทางไฟฟ้าอยู่บ้างเพื่อการคำนวณ
ค่ะ
ว่าวันหนึ่งเราจะใช้ไฟสักเท่าไหร่แล้วเราจะติดตั้งแผงขนาดเท่าไหร่ดังนั้นอันนั้นแหละคือความที่ต้องมีความรู้ตรงนั้นซึ่งที่เนี้ยทุกจุดของการให้น้ำในแปลงเกษตรเราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เกือบทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ การให้น้ำเหรอคะพ่อ
อ่า
ปั๊มน้ำใช่ไหมคะอยู่ตรงไหนคะพ่อ
ใช่ใช่ปั๊มน้ำซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้น
โอเคได้ค่ะ
ครับ
โห อันนี้ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมา
เอ่ออันนี้จะเป็น ปั๊ม ปั๊มลูกสูบชักที่หรือที่เราเรียกว่าปั๊มชักธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้ตามบ้านตามบ้านเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสมัยสมัยก่อนเขาใช้กันเยอะ นะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นปั๊มปั๊มน้ำอัตโนมัติหรือปั๊มหอยโข่งกันหมดแล้ว
อืม
แต่อันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีเพราะมันเป็น
อืมหน้าที่เขาทำอะไรคะพ่ออันนี้
คือ อย่างที่บอกเวลาเราจะเลือก ปั๊มน้ำสำหรับระบบการให้น้ำในแปลงเกษตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราต้องคำนึงถึงสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือปริมาณน้ำที่เราต้องการให้
อืม
กับพืชที่เราต้องการ
ค่ะ
อันที่สองก็คือ แรงดันแรงดันน้ำแรงดันน้ำหมายถึงว่ามันจะส่ง
ค่ะ
ส่งไปได้ไกลแค่ไหนหรือจะจ่ายให้กับ
อืม
หัวสปริงเกอร์ที่ต้องการแรงดันสูงๆมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องการสองอย่างซึ่งปั๊มหอยโข่งเนี่ยให้
ค่ะ
ให้แรงดันที่ดีให้ปริมาณน้ำที่เยอะแล้วก็ตัวปั๊มราคาถูกนะครับซึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยเราก็แทนที่จะใช้มอเตอร์ไฟ เอ ซี นะเราเปลี่ยนมาเป็นมอเตอร์ไฟ ดี ซี มอเตอร์ตัวเนี้ยเขาใช้ในรถเหมือนกับรถรถไฟฟ้ารถกอล์ฟก็คือเอามอเตอร์ตัวนั้นมาเปลี่ยนไปซึ่งตัวนี้มันรับไฟสามารถรับไฟได้โดยตรงจากแผงโซลาร์เซลล์
อืม ค่ะ โอ้ อ๋อ คือแผงข้างหลังนี้
พอ เปิดปุ๊บมันก็จะทำงาน ครับก็เราก็จะมีโครงการร่วมกับสวทชอยู่สองอย่างนะครับก็คือ
อา ค่ะ
โรงเรือน สำหรับปลูกผักโดยใช้พลาสติกกรองแสงนะครับอีกอันหืนึ่งก็คือ
อ ม
ก็จะเป็นโครงการที่เราร่วมกับสวทชเรื่องการใช้ระบบ ไอ โอ ที
ไอ โอ ที เหรอคะพ่อ
ไอโอทีก็คือย่อมาจาก Internet of Things ก็คือ ระบบการใช้ การตรวจวัด ค่าที่จำเป็นสำหรับการปลูกผัก
ทั้งหมดเลย
ค่า
มีอะไรบ้างคะพ่อ
ค่าที่จำเป็นก็คือหนึ่งความชื้นในดิน
ค่ะ
ความชื้นในอากาศ
อ
อุณหืภูมิ
ม อืม
แล้วก็มีการใช้ ซี ซี ที วี ในการถ่ายทอดถ่าย ถ่ายภาพ
ดู ดูความเจริญเติบโตของเขาเหรอคะอุ๊ย
การเจริญเติบโตแล้วก็ส่งส่งไปให้เราเห็นในในโทรศัพท์มือถือ
คือทุกอย่างเนี่ยสั่งผ่านมือถือได้หมดเลย
คือจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้ไม่ได้อัตโนมัติถึงขนาดระบบอัตโนมัติชนิดที่ว่าถ้าความชื้นมันลดลง
ค่ะ
มันจะสั่งงานทันทียังไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆแล้วระบบนี้เป็นระบบที่ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล
อืม
ให้สำหรับผู้ปลูก แล้ว แล้วก็เก็บข้อมูลในเชิงสถิติทุกๆนาทีที่มันในแต่ละวันเลยนะครับแล้วก็บันทึกไว้เป็นกราฟ
ค่ะ อื
นะครับเป็นกราฟ
ม ๆ ๆ
ถึงเวลาเราก็จะมาดูกราฟว่าเอ๊ะทำไม ความชื้นตอนนี้มันเป็นยังไง
อืม
ผักพืชผักในแต่ละฤดูมันตอบสนองยังไง
ค่ะ
เราก็จะมีการไปปรับสั่งการใน ในในระบบให้มันจ่ายน้ำหรือจ่าย
ในเครื่องนี้
จ่ายระบบน้ำเนี่ยที่ให้กับพืชหรือจาก ระบบน้ำที่สำหรับเปลี่ยนให้ปรับความชื้นในโรงเรือนให้เราสามารถวางแผนการปลูกพัฒนาการปลูกให้ได้คุณภาพดีขึ้นแต่สามารถควบคุมการบังคับสั่งการ
ค่ะ พัฒนาการปลูกใช่ไหมคะ? อืม
จากทางไกลก็คือสมมุติเราจะ
ค่ะ
วันนี้วันนี้อากาศร้อนเราดูแล้วอากาศร้อนแน่นอน อุณหภูมิในในโรงเรือนเราอยากจะเพิ่ม
ค่ะ
รอบ การให้น้ำตอนเที่ยงอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเราก็กดสั่งเพิ่มได้
เราก็สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยวันนั้นมันก็จะทำงาน
ค่ะ พ่อคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดถึงเทคโนโลยีที่เรามาใช้ทั้งที่อยู่อาศัย ทั้งในการทำการเกษตรเนี่ย พ่อคิดว่ามันมีแนวคิดอะไรที่มันจะ อยู่ไปกับเราในการดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ
แนวคิดของเราในการใช้เทคโนโลยีของที่สันติวนาก็คือพยายามใช้ไอ้สิ่งทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นก่อนแล้วก็เอาความรู้ ที่ไม่แพงมากนักจนเกินไป
ค่ะ
สามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ช่วย ช่วยประหยัดแรงงานของเราช่วยประหยัดพลังงานช่วย
อืม
ประหยัดน้ำทรัพยากรที่มีอยู่อันนี้ก็จะเป็นหลักการที่เราใช้
อืม โอ้นี่ธรรมชาติด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่อบรมสัมมนา
ค่ะ
มาเวลามีคนมาสัมมนาเนี่ยบ่อยไหมคะ
ก็ที่นี่หลักๆก็จะมีเดือนละครั้งหรือสองครั้งค่ะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างเรื่องของเกษตรเนาะเรื่องการทำเกษตรขนาดใหญ่ในโรงเรือน
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าการจัดการน้ำในแปลงเกษตรอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นเรื่องพลังงานค่ะ
อืม
เรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องของการใช้โซลาร์เซลล์ในในครัวเรือน แล้วก็การติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในการเกษตรค่ะในหลักๆก็ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่
อ๋อหมุนเวียนกัน คุณพ่อคนเดียวไหมคะที่สอน เป็นพี่ฝ้ายเป็นผู้ช่วยไหม
ก็ <laughs> ก็คุณพ่อเป็นวิทยากรหลัก
อา
ในการที่จะลงลึกเรื่องทฤษฎีเรื่องหลักการอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีทีมงานของสติวนาแล้วก็ฝ้ายเองนะคะที่ช่วยในเรื่องของการจัดการแล้วก็เรื่องของวิทยากรแบบภาคสนาม
อืม ค่ะ อื
จัดกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยจัด
ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราลองเดินเดินดูมีแปลงผัก มีหัวไชเท้า มีผักสลัด เราขายช่องทางไหนบ้างคะ ทางออนไลน์มีไหมเอ่ย
ก็มีทั้งออนไลน์เนอะแล้วก็จริงๆหลักๆเนี่ยเราจะเหมือนอยากจะดึงคนให้เข้ามาสัมผัสกับพื้นที่ด้วยให้รู้สึกว่าแบบสัมพันธ์กับพื้นที่แล้วก็มีกิจกรรมให้เกิดขึ้นในนั้นแล้วก็จะเป็นลักษณะของเรามีผักในรอบนึงแล้วก็จะเปิดสวนให้เข้ามาตัดผักกันเองแบบ
อืม โอ
ให้พก้ถุงพกมีดพกกรรไกรอะไรกันมาเองแล้วก็เป็นกิจกรรมแบบเปิดสวนชวนตัดผักอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
ให้เข้ามาตัดผักกันเองชั่งกิโลกันเองเขาจะได้รู้สึกแบบเอออินกับได้เห็นผลผลิตจริงๆจากแปลงว่าอินทรีย์จริงๆนะเขาได้เลือกเองจากแปลงเลยแล้วลองมาชั่งได้ลองมาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเองอะไรเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะ อ๋อไม่ใช่แค่ซื้อขายอย่างเดียว ได้ลงมือมาเก็บเองด้วย
ใช่ใช่ใช่เรารู้สึกอยากให้เกิดความสัมพันธ์รูปแบบนี้มากกว่าการเป็นแม่ค้าซื้อขายแต่ในแบบของออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์แล้วก็กลุ่ม
อา ค่ะ
Facebook ก็คือประชาสัมพันธ์ว่ารอบนี้เรามีผักแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็หลายคนก็อาจจะสั่งแล้วก็มารับที่ที่สวนหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆละแวกนี้แล้วก็ส่งมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้
ค่ะ อืม ทุกวันนี้ความสุขของพี่ฝ้ายคืออะไรคะ
จริงๆพอเราได้เนี่ยอายุถึงประมาณเท่านี้แล้วสามสี่สามห้าอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย เรายังวัยรุ่นอยู่เลย
<laughs> เออก็ไม่ได้ใช่แก่ถึงเป็นช่วงที่พี่จะบอกว่าอาจจะเป็นเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะ
ตกตะกอนอะไรบางอย่างละ
อะไรบางอย่างแล้วใช่อาจจะแบบ จุดอิ่มตัวบางอย่างที่โอเคเราไปเจอโลกอะไรมาแล้วแล้วก็ไปลองนู่นลองนี่อะไรมาหลายอย่างแล้วมันรู้สึกเหมือนว่าได้กลับมาพอได้แบบเริ่มสงบหรือว่าได้เริ่มอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยมันแบบเออมันมีความสุขดีมันมันมีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่กับสิ่งปัจจัยสี่ที่เราจริงๆแล้วเนี่ยการออกไปทำทำทำมาหากินทำทำงานแล้วได้เงินมาเยอะๆแต่สุดท้ายแล้วก็คือต้องกลับมาเพื่อซื้อข้าวซื้อผักซื้อปัจจัยสี่แต่เนี้ยมันเป็นเป็นเหมือนทางลัดที่เราได้อยู่กับปัจจัยสี่เลยอยู่กับสิ่งที่จำเป็นจริงๆของของชีวิตอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ที่ทำอยู่ตรงเนี้ยก็คือ
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
เอ่อเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองหรือแค่คนในชุมชนเองแต่เราพยายามที่จะขยายต่อยอดแนวคิดนี้หรือพื้นที่ตรงนี้หรือว่าเอ่อสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้ให้ให้กับสังคมหรือว่าให้กับคนอื่นรอบๆได้ได้รับรู้หรือว่าได้ทำแบบนี้ไปด้วยขยายวงกว้างเป็นเครือข่ายไปเรื่อยๆก็คือ
อืม อืม อืม
เนี่ยแหละก็คือความสุขที่เราได้ช่วยแบบเผยแพร่ให้คนได้เข้ามาเรียนรู้ได้ให้มาเห็นตัวอย่างได้เข้ามาแบบมีความสุขมีรอยยิ้มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าสมมติว่าในอนาคตมันมีชุมชนนิเวศสันติวนาเยอะๆทั่วทั้งประเทศพี่ฝ้ายคิดว่าผลมันจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหมันก็คงจะน่าจะดีนะคะคือใช่ใช่ทีนี้ต้องต้องบอกถึงว่ามันคือเกิดขึ้นความร่วมมือเนาะมันจะเห็นความร่วมมือของจริงๆคือเราก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของพื้นที่เองด้วยที่ที่เจ้าของพื้นที่เองก็คือกรุณามากๆที่จะเหมือนเราก็คือยกใช่ก็คือยกพื้นที่ให้เพื่อเข้ามาบริหารจัดการเลยโดยที่ไม่ได้คิดค่าตอบแทนหรือว่าไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันก็ตรงกับสิ่งที่มูลนิธิเราเองก็คือทำอยู่ก็คือเราก็อยากจะทำเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ย
น่าจะดีใช่ไหมคะ ใจดีเนาะ อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่คือเป็นเหมือนทัศนคติที่เริ่มต้นจากคนทำงานที่ที่เห็นสิ่งนี้เป็นเป็นจุดตั้งก่อนไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบเป็นธุรกิจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอถ้าเราเริ่มจากจุดนี้ก่อนเนี่ยมันจะสามารถที่จะส่งต่อพวกนี้ออกไปได้เรื่อยๆขยายวงกว้างไปได้เรื่อยๆ
อืม อืม ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเมื่อก่อนกับตอนนี้ที่แบบหันมาทำเกษตรเต็มตัว
ก็คือตอนแรกก็คิดนะว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่ต้องมาทำอย่างนี้เขาจะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเขาชอบมันคือการให้เขาได้ออกกำลังกายแล้วก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้มันคือมันคือความสุขของเขาอะเออมันก็ได้แบบหาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็แบบเพลินไม่มีแบบว่าไม่ได้มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อือๆ อืม
แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ดีแล้วก็จริงๆทางพี่เองหรือน้องๆเองเนี่ยก็คือเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวไปแล้วเป็นเหมือนว่าเออมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกบังคับมาทำแต่มันเป็นเป็นสิ่งที่คุ้นชินในชีวิตไปแล้วมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่เคอะเขินหรือไม่ไม่ไม่แปลกเวลาที่ต้องไปปลูกต้นไม้ปลูกผักหรือทำอะไรกับแบบ
อืม อืม อืม
เออสิ่งมีชีวิตหรืออะไรพวกเนี้ยเออมันก็จะคุ้นชินไปมันก็จะได้สัมผัสแบบนี้ไปเรื่อย
เออ โอ้โฮไม่เรียกว่าเป็นความสุขส่วนบุคคลแล้วเป็นความสุขทั้งบ้านเลยเนาะทั้งครอบครัวเลย
ๆค่ะค่ะ ค่ะใช่ <chuckles>
นั้นเราก็ดีใจว่าพื้นที่ขนาดเล็กๆของเราเนี่ยมันได้ตอบโจทย์ของเราด้วย แล้วก็มีส่วนช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสอนแต่มันเป็นมันเป็นตัวอย่าง สิ่งนี้มันได้ถูกปลูกฝังเข้าไปแล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้ว ก็เชื่อว่าเขาก็คงจะ ต่อ ต่อยอดสิ่งเหล่านี้ต่อไปในอนาคตนะ
การที่ในเมืองหรือชุมชนมีพื้นที่ที่เป็นชุมชนนิเวศ เป็นเหมือนป่าในเมือง เป็นธรรมชาติที่มีอากาศที่ดี เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งทำกิน และความมั่นคงทางอาหารเมื่อพบกับวิกฤตใด ชุมชนนั้นๆก็จะเป็นสังคมเมือง ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง อย่าลืมติดตามรายการ Thaitive ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ฟางต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ